ก็สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง
แซ่บ
เคที่รีวิวนะคะแต่ว่ามันอยู่ในช่องแซ่บแบบมา
อยู่กับมัมนี่แหละค่ะแซ่บแบบมัมค่ะ
วันนี้หนูจะมารีวิวกินไอติม
กะที่กินไอศครีมตอนนี้กี่องศา0องศา
ฮะเรื่องสาเหรอ
หนูก็กินไอศครีม
นี่หนูไม่ชอบหนูกินช็อกโกแลตด้วย ไม่นั่งอยู่ข้างๆนะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มัมค่ะ
<laughs> นี่มันก็จะมีต่อ เป็นแมกนัม
หนูคะแม่กลัวเสื้อเปื้อนช็อกโกแลตค่ะ ซักยากค่ะอ่ะ
วันนี้จะก็จะพาแม่ไปตัด
ตัดแว่นค่ะ
ตาตัดตา
ตัดแว่นสายตาค่ะ
<laughs> ตัดตา
<laughs> อ่ะค่ะกินค่ะอร่อยไหมคะไอศครีม
ปกติหนูจะชอบ แบบนี้ก็ <laughs> แล้วก็ค่อยกัดกันนี้
ของชอบใช่ไหมไอศครีมช็อกโกแลตเอ้ย ไม่เป็นไรมันสกปรกลูกต้องวางอย่างนี้ดีแล้ว นี่เลยค่ะ
เนี่ยกำลังจะกินช็อกโกแลตใช่ไหมแล้วคะเนี่ยแม่บอกว่าจะถ่ายวิดีโอรีวิวกินไอติมไหมหนูก็โอเคก็ได้ จริงๆอยู่มีไอติมส้มแต่ว่ามันเป็นของพ่อหนูไม่ชอบ
สัมมาแจะจัง <laughs> เป่าเล่าวโซ่เนี่ยนี่สวัสดีสำบายดีพี่น้องทั้งลาวนะคะสวัสดี ทางไทยนะคะแล้วก็ Hello everyone นะคะทางยุโรปแล้วก็เยอรมนีวันนี้กี่โมงแล้ว
Everyone หนูจะทำไง
Guten อะไรคะ
กูจะ
Guten Tag
ทา แองลิชเนี่ยเราจะพูดเองแม่พูดไม่ชัดเลย
โอเคค่ะ โอเคอ่ะ Guten Tag พูดเองค่ะแม่พูดไม่ชัด
ไม่ English
โอเค English
Hi everyone กินน้ำ
ไม่อยากให้หนูพูดลาวบ้างน่ะ ฮะ สวัสดีคนลาว สวัสดีค่ะ <laughs> ระวังมันละลายนะลูกไอศครีมนะหนูกินไอศครีมก่อนดีไหม
ไม่กล้า
เอาโชว์ตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยหนูก็จะกินรีวิวกินสปาเกตตี้
มื้อนี้สิเฮ็ดสปาเกตตีให้เพิ่นค่ะแล้วก็ทางนี้สิกินแกงหน่อไม้เนาะ นึ่งข้าวเหนียว นะคะมา ตอนแรกล่ะค่ะช่วงนี้ช่วงบ่ายอยู่จักหน่อยสิออกไปข้างนอกค่ะเพิ่นกินไอติมก่อนเพิ่นสิออกไปข้างนอกเพิ่นย้านเพิ่นหิวว่าจะออกไปตัดแว่นค่ะแว่นสายตาหายเมื่อวาน ต้องไปตัด
ที่พูดเมื่อวานนะ
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาคลิปเย็นตาโฟนะคะไปเฮ็ดกินเด้อค่ะแค่มีน้ำเย็นตาโฟเนาะคนอยู่ยุโรป ร้านเอเชียมีขายค่ะไปซื้อเลยแซ่บแซ่บค่ะ คุยสิคะ จะคุยอะไรทักทายอะไรคะ
อ๋อ ไม่รู้จะคุยอะไรนะ
อันนี้จะมาสอนภาษาเยอรมันไหมคะ นับ1 ถึง 10ไหม นับ1 ถึง 10ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆนะอารู้บ่อยภาษาเยอรมันเขาว่ายังไงไอ นั่งเขินขนาดเขินเนี่ยนี่
ขนาดเกินทำไมอ่ะ อ่านว่า ไม่รู้ ปกติเราจะกินเปลือกข้างนอกมันก่อนแล้วก็ค่อยกินข้างในมัน แต่ว่าตอนข้างล่างมือจะเลอะนิดนึงนะ ฮะ
กินไปค่ะ
อย่าว่าหนูนะตอนข้างล่างจะเลอะนิดนึงเพราะว่ามันละลายอ่ะ มันเริ่มละลายแล้ว ตอนนี้ไม่รู้จะมาพูดอะไรอ่ะ
เอา ทักทายไปค่ะ เคที่คิดถึงทุกคนค่ะ เคที่ก็เลยอยากถ่ายวิดีโอค่ะ
คิดถึงก็จริงแต่ว่าแม่
วันนี้ตัดผมหน้ามาให้ ผมมันยาวแย่ตา วิถีแม่ค่ะ บ่ต้องไปเข้าร้านตัดเองเลย
เพราะว่าแม่เคย
งามคัก
เพราะว่าแม่ <laughs> ยา ไม่เอาไม่เอา
มันจะเป็นลิซ่าค่ะ ไว้ผมหน้ามาของลิซ่าเลยนี่ ลิซ่าแบ็คพริง ชอบใครคะ ในวงแบ็คพริง
จีซูแล้วก็ลิซ่า
อ๋อ หนูอยากเป็นใครนะ
จีซู
จีซูหรือว่าจีนูนคะ
ไม่ชอบบอกแบบเนี้ย
จีนูนค่ะ ไม่ใช่จีซู
จีซู
ภาษาแม่ลูกเด้อค่ะ อร่อยไหมคะลูก
ชอบแกล้งกันเราเป็นเพื่อน
เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม เราจะคุยกันทุกเรื่องใช่ไหมคะ
เป็นบางทีก็ไม่นะ
Not have secret โอเค
บางทีหนูก็ไม่นะ
โอเค เคที Not have secret โอเค Be best friend good friend <laughs>
ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องเกตตี้ค่ะ
เคที่ฝากไปด้วยนะคะ ฝากยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆ แมงจีนูนของแม่ด้วย <laughs> จีนูนน้อยของมัม <laughs> ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ พากินนะคะ สองแม่ลูกจะกินอะไร บอกไปแล้ว กินอะไรคะ
ให้เดา
ให้เดา บอกไปแล้วนะ
ไม่จะมีคำตอบด้วย
<laughs> เหรอ โอเคค่ะ ไว้เจอกันค่ะ
เดี๋ยวขอทำคำตอบก่อนได้ไหม
ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย